ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้เวลานี้ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีล พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อแต่นี้ไป ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เป็นวันสรุปของพระสกิทาคามี ความจริงจะว่าสรุปทั้งพระโสดาบันและสกิทาคามีก็ได้ เมื่อถ้าพูดก็ตามส่วนแล้วผมก็ไม่น่าจะพูดยาวมาถึงเพียงนี้ น่าจะพูดเพียงสั้นๆก็สามารถจะปฏิบัติกันได้ แต่ถ้าว่าที่ต้องพูดยาวก็เผื่อไว้ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือบารมีเป็นอุคติตัญญู ก็คงจะรำคาญ ถ้าพูดกันเยินย่าเยินเยอะนานเกินไป สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือเป็นวิปจิตัญญู อย่างนี้ก็เห็นว่าจะพอรับฟังได้เพราะต้องการความคำอธิบาย สำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นเนยยะ ก็จะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อย เพราะว่าเนยยะนี่ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้ จะได้ก็แต่เพียงว่าเข้าถึงไตรสรณาคมก็ยังดี สำหรับท่านที่เป็นปทะปรมะจะรำคาญมาก เพราะบุคคลประเภทนี้ตายแล้วต้องลงนรก ทางที่จะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นนิพพานไม่ได้ เพราะว่ามีนิสัยมาจากสัตว์ในอบายภูมิ มีคนนี่พระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นสี่พวก ที่ท่านแบ่งแล้วไม่ได้แบ่งเอง แบ่งด้วยอำนาจสัพพัญญูวิสัยคือรู้เอง ว่าอุคติตัญญูมีบารมีมากคือปัญญาดี พูดแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจ วิปติตัญญูต้องอธิบายแต่พูดย่อไม่เข้าใจ เนยยะจะสอนแบบไหนก็ตามจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จะได้ได้แค่ไตรสรณาคม สำหรับปทะประมะนี่พวกตากระโทหูกระทะ สอนยังไงก็ดีไม่ได้ ก็ว่ามีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเป็นคนฉลาด นั่นก็คือความโง่บัดซบ ที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย สำหรับต่อแต่นี้ไป จะขอเตือนท่านไว้สักนิดหนึ่ง สิ่งที่เตือนนี่มีความสำคัญ นั่นก็คือการที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า จะต้องมีกำลังฌานเป็นปกติ คำว่าฌานผมเคยพูดมาแล้วก็คือชิน ชินต่ออารมณ์ที่เราต้องการจะละ ชินกับอารมณ์ที่เราต้องการตัด ให้ใจมันจับอยู่อย่างนั้นจนชิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชินอยู่ในอานาปานุสติกรรมฐาน เพราะว่าเวลานี้เราพูดกันถึงหมวดอานาปา ชินอยู่ในอานาปานุสติกรรมฐานท่านจะปฏิบัติกรรมฐานหมวดใดก็ตาม ถ้ากำลังใจของท่านไม่ชินอานาปานุสติกรรมฐาน ผมก็ขอบอกได้ ว่าโอกาสที่ท่านจะทรงฌานแม้แต่ฌานโลกีมันก็ไม่มี อารมณ์ใดที่เป็นอกุศลแย้มเข้ามายุ่งกับใจ ใจรักษาอยู่เฉพาะอารมณ์ของลมหายใจเข้าออกเป็นปกติ ถ้าภาวนาด้วยกองไหนล่ะ เราชอบพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้พุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติ แล้วก็ใช้อารมณ์พิจารณาตามอารมณ์ที่เราต้องการตัด การทรงอานาปานุสติก็ดีพุทธานุสติกรรมฐานก็ดีเป็นการทรงอารมณ์ใจให้มีกำลังที่เรียกว่าฌาน คือหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้จิตของเราว่างจากความดี เมื่อจิตมันไม่ว่างจากความดีความชั่วมันก็เข้าไม่ได้ที่ใจของเรายังชั่วก็เพราะว่าจิตมันเปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามายุ่งกับใจ เรื่องของชาวบ้านอื่นใดอย่าไปยุ่ง ทั้งวันทั้งคืนจงยุ่งอยู่แต่อารมณ์ใจของเราโดยเฉพาะ นิสมะ <coughs> นิสมะกรณังเสยโย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำและจึงพูด จะทำก็ดีจะพูดก็ดีใคร่ครวญเสียก่อนว่าควรหรือไม่ควร อันนี้ในสำนักของเรายังมีอยู่ ที่ประเภทปากไม่มีหูรูดนี่ยังมี ขอได้โปรดยับยั้งชั่งใจเสีย รู้สึกตัวว่าเวลานี้เราเป็นสมณะ คำว่าสมณะแปลว่าผู้มีความชั่วลอยทิ้งไปแล้ว หรือว่าแปลว่าเป็นผู้สงบคือสงบจากความชั่วไอ้ปากชั่วทำชั่วคิดชั่วนั้นเลิกกัน อยู่ในความสงบสงัด ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงสรุปวันนี้จะพูดถึงโมหะของสกิทาคามี ถ้าตัดทั้งเข้าถึงโมหะและสกิทาคามีก็เป็นพระสกิทาคามีผล แต่ว่าจะเป็นผลหรือไม่เป็นผลนั่นผมก็ไม่ทราบ แต่ผมคิดจริงๆตามความรู้สึกของผม ว่าขั้นพระโสดาสกิทาคานี้ไม่มีอะไรยาก สำหรับคนเอาจริง คนเอาจริงนี้ไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องใช้การเวลาอะไรเลย เพราะว่าถ้าเรารักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทครบถ้วน อันนี้มันหนักพออยู่แล้ว เราแบกกำลังใจของเราพอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราฟังกันมาทุกวันเฉพาะธรรมะ และระเบียบวินัย นั่นการที่ให้ฟังในให้ฟังเพื่อทำกำลังใจให้เป็นพระอริยเจ้า แต่ถ้าว่าพอเปิดเสียงธรรมะก็ดี เปิดเสียงสมาทานก็ดี เราก็ใจไปจดจ่ออยู่อย่างอื่นนั่นเป็นความเลวของเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ความเลวของพระศาสนา เป็นว่าต่อที่นี้ไปฟังกัน ฟังแล้วก็คิดโมหะแปลว่าความหลง แต่ว่าผมขอแปลว่าโมหะแปลว่าความโง่ ใครเขาจะว่าผมแปลผิดก็ช่าง ถ้าคนไม่โง่มันจะหลงไปได้ยังไง คนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาต้องพิจารณาแม้แต่ทางเดิน เราเคยเดินมาจากทางไหนเลี้ยวทางไหนเขาต้องสังเกตไว้ ทีนี้สำหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานอารมณ์ใดที่มันเป็นความชั่วเรารู้อยู่แล้ว อารมณ์ใดที่มันเป็นความดีเรารู้อยู่แล้ว ถ้าเรายังหลงทำความชั่วอยู่แล้วก็ตอบว่าผมไม่รู้เลย การกระทำอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าผิดนั่นมันชั่วอย่างสาหัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังคำสอนกันทุกวันแล้วยังชั่วอยู่อีก และจะมีคำว่าดีตรงไหน นี่คนที่มีโมหะที่ผมแปลว่าโง่ก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละ มันโง่มันจึงหลง ถ้าไม่โง่ไม่หลงโมหะไม่ต้องอธิบายกันมากถอยหลังกลับไปเลยเป็นปฏิโลม เราก้าวเข้ามาในความเป็นพระอริยเจ้า สำหรับพระสกิทาคามีมีอะไรหนึ่งบรรเทาความรักในระหว่างเพศ สองบรรเทาความโลภในลาภทรัพย์สิน สองสามบรรเทาความโกรธความพยาบาท สี่บรรเทาความหลง ที่สำหรับนักปราชญ์เขาหาจะอาจจะหาว่าไอ้ผมเนี่ยมันก็ยิ่งโง่ได้ยำหมา เพราะไอ้ความรักกับความโลภมันเป็นตัวเดียวกัน แต่ที่ผมแยกก็แยกกันความเข้าใจผิดของพวกท่าน เราก็มานั่งคิดทำให้อารมณ์มันชินสิ จับอานาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกนุสติกรรมฐานให้ใจมันสบาย เราทำกันนี่ทำเพื่อใจสบาย แต่ว่าทั้งสองอย่างนั้นจับเฉยๆเป็นใจสบายในด้านของ สมถภาวนา ตอนนี้เราเอามาสบายกันในด้านวิปัสสนาภาวนาด้วย เพราะว่าสบายในขั้นสมถภาวนามันสบายเดี๋ยวเดียว ประเดี๋ยวมันก็เลิกสบาย มาสบายกันในขั้นวิปัสสนาภาวนาเราไปนั่งไล่เบียอีกนิดหนึ่ง ว่าพระโสดากับสกิทาคานี่พระพุทธเจ้าท่านว่ายังไง มีอารมณ์ใจเป็นอะไรบ้าง ท่านบอกว่าพระโสดากับสกิทาคามีเป็นผู้ทรงอธิศีล คือมีศีลมั่นคง มีสมาธิพอสมควรไม่หนัก แล้วก็มีวิปัสสนาญาณเอาขอโทษ มีปัญญาเล็กน้อย จำให้ดีนะ มีความมั่นคงในศีล มีสมาธิพอสมควร ใช่ไหม มีปัญญาเล็กน้อยนี่ยังไม่มาก ถ้าผมจะพูดสักนิดหนึ่ง ท่านจะหาว่าฟุ้งก็ตามใจ ผมขอพูดว่าถ้านักบวชที่เป็นสมณะจริงๆพระโสดากับสกิทาอนาคาอารมณ์สองประการนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์เด็กเล่น ทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราบวชหรือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา เรามุ่งมั่นอยู่ในศีลแล้ว ถ้าเรามีศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐาน จนกระทั่งเป็นอารมณ์ฌาน นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ มีความนิยมนิพพานเป็นปัจจัยวิธีไป เท่านี้ก็หมดเรื่อง ไม่เห็นมีอะไร ไอ้ตัวรักในเพศตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันจะมายังไง มันมาไม่ได้ เพราะใจเรามีความมั่นคงในอารมณ์ของสมาธิ ในพุทธานุสติในศีลานุสติในมรณานุสติในอุปสมานุสติ แล้วตัวความชั่วมันจะไหลเข้ามาถึงใจได้ยังไง มาคุยกันต่อไปสักนิดหนึ่ง โมหะตัดความหลงหลงตรงไหน หลงคิดว่าเราจะไม่แก่ หลงคิดว่าเราจะไม่ป่วย หลงคิดว่าเราจะไม่ตาย เอาตรงนี้กันก่อน ท่านี้เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องแก่ เราจะต้องป่วย เราจะต้องตาย เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ คิดไว้มั่งหรือเปล่า สังเกตโดยดีนะครับ แต่คนที่เขาคิดอย่างนี้แล้วก็คนนั้นเขาทำแต่ความดี เนี่ยเขาไม่ไปยุ่งกับกิจการคนอื่น ใครจะดีจะชั่วช่างเขา เขาจะคุมเฉพาะกำลังใจของเขาโดยเฉพาะว่าเขาลืมส่วนนี้แล้วหรือยัง ตอนนี้ถ้าเขาไม่ลืม เขาไม่ลืมเขาก็หันไปคว้าความดี ว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสรสก็ดีสัมผัสก็ดี ทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของดีและของชั่ว ก็ต้องตอบได้ว่ามันเป็นของชั่ว การแต่งงานของคนทุกคน เป็นผู้แสวงหาความทุกข์ ทุกข์ที่มันจะพึงได้มา <coughs> ที่แรกอยากแต่งงานก็ทุกข์เกรงว่าคนที่เรารักเขาจะไม่รักเรา ไอ้ตัวเกรงตัวนี้มันเป็นตัวทุกข์ ต่อมามาแต่งงานกันแล้วก็ทุกข์อีก เกรงว่าคนรักจะนอกใจ เกรงว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้ ต้องประกอบการงานมากขึ้นเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น นั่นก็ทุกข์ ต่อมาถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมา เมื่อความสบายมันเกิดจากมีลูกตรงไหน กินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบาย การเลี้ยงลูกมันง่ายนะคือต้องแบกภาระหนักนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์ นี่การต้องการครองคู่ <coughs> จะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนฉลาด มีคนโง่เท่านั้นที่ต้องการเป็นคนมีมีคู่ครอง เพราะว่าทุกข์ที่มันมีอยู่ชาวบ้านเขาทุกข์ให้เห็นทำไมเราจะไม่คิด ไอ้ตัวไม่คิดนี่มันตัวโง่ เราก็คิดตัดตัวความปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสว่ามันเป็นของไม่จีรังยั่งยืนเท่านี้เอง เอาปัญญาไปพิจารณาหาความเป็นจริงให้มันบรรเทาความรักในเพศ ผมยังไม่ถือว่าตัด ตัดทั้งหมดมันตัดไม่มาก ตัดเบาๆเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ครองเป็นภัย รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นภัยใหญ่สำหรับเรา เป็นปัจจัยของความทุกข์ผมจะไม่อธิบายอะไรให้มาก ตอนนี้มันเป็นตอนสรุป ถ้าจิตคิดได้อย่างนี้แสดงว่าฉันเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดนะ ผมไม่ถือว่าฉลาดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มฉลาด มาถึงตอนความโลภ ความโลภโมโทสันในทรัพย์สิน อยากจะถามจริงๆเถอะ เคยเห็นคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาแบกอะไรไปได้บ้าง โลกธรรมแปดประการนี้ควรจะบรรเทา เขาตั้งใจตัดเสียเลยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียว ตั้งใจตัดแต่แรงมันไม่มากตัดไม่หมดมันก็ขาดไปบ้างมันเหลืออยู่บ้างเหลือเบาๆตัดลงไปน้อยเบาน้อยตัดมากเบามาก นี่มันเบากันตรงไหน ก็เบากันนี้ตรงที่เราตัดได้ โลภะความโลภแต่เกียรติกายกันเกือบตาย ตายแล้วแบกอะไรไปไม่ได้ ความมีลาภเกิดขึ้น ลาภมาเท่าไรเราก็แก่ลงไปทุกวัน มีลาภลาภมาเท่าไรมีทรัพย์มาเท่าไรแล้วก็เจ็บป่วยกับเขาเป็น เรามีความร่ำรวยเท่าไรเราก็ตายเป็น เรามีความร่ำรวยเท่าไรแล้วก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็น มันดีตรงไหน ความรวยมันต้องมีสำหรับฆราวาสเราไม่ถือ ถือว่าใจจงอย่าติดมัน คิดเพียงว่าเราหามันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไป ถ้ามันหมดไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา จะหมดเพราะการจับจ่ายใช้สอยเองก็ดี หมดเพราะว่าโจรปล้นหมดเพราะไฟไหม้ หมดเพราะลมพัดสลายตัวหมดเพราะน้ำท่วม ถ้ามันหมดเพราะเหตุเกินวิสัยที่เราจะป้องกันได้เราก็ตามใจมัน ถือว่าหมดไปแล้วก็แล้วไปไม่ใช่มีสมบัติแล้วก็โยนทิ้งนั่นใช้ไม่ได้มันโง่จัด มีไว้ยังใช้อยู่ แต่ว่ามีความรู้ว่าเรากับมันจะต้องจากกัน มันจากไปก่อนเราเราก็ไม่หนักใจ เราจากไปก่อนมันเราก็ไม่หนักใจถือว่าสมบัติของโลกเราแบกไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังแบกไปไม่ได้ใจมันก็สบาย ให้จิตมันชินอย่างนี้มาถึงด้านความโกรธ ความโกรธผมก็พูดเยินเยอะมันในเรื่องเมตตาเพราะแล้วก็กสิณสี่ ความจริงเราก็คิดกันแบบง่ายๆว่าคนที่เก่งเนี่ยตายหรือไม่ตาย นักรบที่เก่งกล้าอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ดี พระเจ้าตากสินก็ดี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีสมเด็จพระราชวังบวรก็ดี ที่เรายังพอจะจำชื่อท่านได้ เวลานี้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แม้แต่กระดูกเราเกือบจะหาไม่ได้ นี่คนเก่งที่ฆ่าเขาตายได้ทั้งหมด แต่ตัวเองก็ตายเหมือนกัน ไม่สามารถจะทรงความเก่งไว้ได้แต่ว่าท่านทั้งหลายที่กล่าวมานั้นท่านเก่งในฐานะที่ว่าท่าน สร้างความสุขให้กับปวงชนที่อยู่ภายในอำนาจที่ท่านปกครองเป็นความดีของท่าน แต่ว่าผมไม่ได้ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าให้จำไม่ว่าจะเก่งสักเท่าไรก็ตายก็ตามเราก็ตาย ฉะนั้นจึงชื่อว่าคนเก่งตายที่เขาเก่งดีรักษาทรัพย์รักษาศีลไม่น่าตำหนิสมัยพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอยู่ในบ้านในเมืองของพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อศึกมาประชิดติดพระนครพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ไปรบข้าศึก เมื่อรบชนะกลับมาแล้วก็เข้ามาฟังเทศน์พระพุทธเจ้า อันนั้นเรียกเขาเก่งดี ตามวิธีการของโลกก็ต้องเก่งตามนั้นไม่ใช่มางอมืองอเท้า นั่งนั่งอยู่ให้เขาว่ากระทืบเล่นนะผมไม่เห็นด้วย ถ้าผมเองนะเห็นจะไม่ไหวถ้ามีแรงในกระทืบผมเฉยๆไม่ได้หรอก เพราะว่าผมปฏิญาณตนมาแล้วเนี่ยผมได้เกิดไม่คนกระทืบเล่น ถ้าถ้าเป็นแก่แบบนี้ก็คงสู้ใครไม่ได้ เพราะนั้นว่านี่เราพูดในใจธรรมดา แต่ถ้าว่าเราจะมานั่งคิดโกรธคิดเกลียดชาวบ้านว่าเราก็จะเป็นศัตรูคนนั้นเราเป็นศัตรูคนนี้มันจะมีประโยชน์อะไร ใจเราคิดไว้กลางๆเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูของใคร คนเราคิดเราคิดประทุษร้ายเขาหรือไม่ประทุษร้ายเขาเขาก็ตาย ไอ้คนที่มันทำให้เราโกรธเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนโง่ คนโง่เท่านั้นที่สร้างความไม่เป็นมิตรกับคนอื่น เพราะว่าถ้าเรามีศัตรูเราโกรธเขาเราก็มีแต่ความเร่าร้อนเราไม่โกรธซะเลยดีกว่า คนที่ไม่โกรธเลยนี่ถ้าใครคิดประทุษร้าย คนนั้นย่อมถึงความพินาศทุกราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนื่องในความอกตัญญูไม่รู้คุณคนแล้วก็เร็วเหลือเกิน จะเห็นอย่างพระเทวทัตเหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญา อาศัยความโลภในความเป็นใหญ่ ความโกรธในพระพุทธเจ้าที่ไม่มอบหมายความเป็นใหญ่ให้สองตัวนี้ฆ่าคนชั่ว ในที่สุดพระเทวทัตก็หมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจ หมดความเคารพนับถือในบุคคลทั้งหลาย และผลสุดท้ายพระเทวทัตก็ลงอเวจีไป เป็นนั้นว่าความโกรธมันเผาผลาญใจไม่มีความสุขเราจะไปโกรธมันทำไม ใครเขาอยากจะโกรธก็เชิญให้เขาโกรธตามสบาย เขาโกรธเรามากเท่าไรเขาตายเร็วมากเท่านั้น เพราะว่าถ้าโกรธมากเขากินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ตายไปเอง คนโกรธไม่มีปัญญา อย่าลืมนะครับว่าคนมีความโกรธนะไร้ปัญญา ไร้ความคิดไร้ความฉลาด เพราะหน้าความโกรธมันเผาผลาญ สมัยที่ผมเป็นนักเทศน์ก่อนที่จะเป็นนักเทศน์ยังเป็นนักเรียนอยู่ ครูสอนนักสอนหนาว่าเวลาเทศน์อย่าไปโกรธเขานะ เขาเรียกว่าหนักว่าหนายังไงก็ตามอย่าโกรธถ้าโกรธแล้วปัญญาที่จะตอบมันไม่มีนี่เป็นความจริง ฉะนั้นเราเมื่อในเมื่อเรามาพิจารณาเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีเราจะโกรธทำไม ยิ้มรับกับความชั่วที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้ เราดีเขาว่าไม่ดีแล้วก็ยิ้ม เราชั่วเขาชมเราเราดีเราก็ยิ้ม ยิ้มทำไมคือยิ้มเยาะ โอ้ยโถ่เอ้ย เจ้านี่มีอาการสามสิบสอง มีจิตใจเหมือนคนธรรมดาแต่โง่บัดซบแบบนี้จะคบอะไรมันได้ ทั้งคนที่ตำหนิเราก็ดีคนที่ชมเราก็ดีเราไม่ต้องการคบหาสมาคม เว้นแต่เพียงว่าถ้าเจอหน้ากันก็พูดยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ แต่ในใจของเราจงตัดขาดจากคนนั้นคือไม่ยอมรับนับถือบุคคลนั้นเด็ดขาด ถ้ามันดีแล้วมันจะติเราทำไม มันดีแล้วมันจะชมเราทำไม ถ้าเขาชมตามความเป็นจริงอันนี้ก็ยอมรับ แต่ก็อย่าเหลิง เขาว่าดีแล้วจงอย่าเหลิงถ้าเหลิงเมื่อไรชั่วมานั้น อันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเคยตรัส ว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นเด็ก สมเด็จพระราชชนนีเคยชมว่าเธอทำดี พอชมแล้วเธอก็ชี้หน้าว่าอย่าเหลิงนะ วันนี้เธอทำดีฉันชมเธอว่าดี ต่อไปเธอหลงดีเหลิงเธอจะชั่ว นี่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จำไว้เสมอว่าคำว่าดีนี่พระองค์ไม่เคยคิด คิดไว้เสมอว่าตัวยังไม่ดีเสมอ ตรงกับที่พระเจ้ากล่าวว่าอัตนาโจทยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดใจของเราไว้เสมอ อย่าไปชมตัวว่าดีถ้าลงบุคคลใดก็ตามถ้าทำได้อย่างนี้โมหะก็ดีมัน ราคะหรือว่าโลภะหรือว่าโทสะหรือว่าโมหะ กิเลสทั้งหมดมันก็หนีเราไปหมด อัตนาโจทยตานังมีกิเลสไม่เหลือเวลาเหลือนิดเดียวที่จะลืม จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระสกิทาคามี ท่านอย่าหลงตัวเองนะ อารมณ์ของพระสกิทาคามีหนึ่ง ความรู้สึกในระหว่างเพศมีน้อยเต็มที คำว่ามีน้อยหมายความหลายนานๆจะมีความรู้สึกนึกรักใครมาสักนิดหนึ่งหรือว่าวัตถุ แต่มีความรู้สึกมาแล้วมันก็สลายตัวไปใจเบาสบาย ระวัง ขั้นพระสกิทาคามีจะเพิ่งนึกว่าตัวเป็นอรหันต์ สำหรับโลภะความโลภนี่สบายมาก ไอ้เรื่องที่จะต้องมาโลภโมโทสันหากินโดยตัว เป็นทางที่ไม่ถูกทำไม่มีสำหรับพระสกิทาคามี ไม่แต่เกียรติแต่กายไม่ยื้อแย่งสร้างไอ้ลาภสักการะเขาบุคคลใด ไม่หาอาชีพที่ไม่สมควรเข้ามาไว้กับตัว สบายไม่มี จิตอยากจะสะสมมันไม่มีสบายสบายโปร่ง ความจริงสกิทาคามีได้พูดไปเฉยๆคล้ายๆพระอรหันต์นะ คล้ายๆกัน แต่ว่ายังมีเหลือติดนิดๆตอนนี้มาได้ความโกรธพระสกิทาคามียังมีกระทบจิตโกรธ แต่โกรธแล้วมันหลุดเร็วให้อภัยเออช่างมันเถอะมันผิดแล้วก็แล้วกันไป เว้นไว้แต่ทำงานผิดระเบียบวินัยและผิดกฎข้อบังคับต้องลงโทษ คือพระพุทธเจ้าท่านยังลงโทษ สำหรับความหลงทะเยอทะยานไม่มีในอารมณ์ใจพระสกิทาคามี คำว่าไม่มีหมายความดีกว่าปุถุชน คือไม่หลงใหญ่มีหลงกันแต่หลงเล็ก ไอ้หลงเล็กเป็นยังไงหลงเคลิ้มเคลิ้ม ก็จะเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ลืมว่าร่างกายจะตายอรบรรดาท่านทั้งหลาย มองดูเวลาเห็นมันหมดซะแล้วนี่ขอรับ ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามรวบรวมกำลังใจ ทบทวนคำสอนตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันที่ผมกำลังสอนอยู่ ถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าใคร่ครวญเป็นปกติ อย่าให้อารมณ์ใจของท่านขาดจากอารมณ์อย่างนี้ความเป็นพระสกิทาคามีจะมีกับท่านอย่างไม่ยาก ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยกว่าจะท่านหลายเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสวัสดี